ครม.วันนี้มีการแถลงมติครม.ออกมาแล้วนะคะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเยียวยาอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนที่รักและเคารพแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ติดตามการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับวันนี้นะครับคณะรัฐมนตรีมีการประชุมโดยที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไป ปฏิบัติหน้าที่ที่ประเทศมาเลเซียในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ สี่สิบหก จึงให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทำหน้าที่แทนรักษาราชการแทนเป็นประธานในที่ประชุม วันนี้ไม่มีข้อสั่งการนะครับแต่ว่ามีเรื่องที่รัฐมนตรีธีรรัตน์สำเร็จวณิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้รับมอบหมายจาก นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้ไปปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้แทนพิเศษของรัฐบาลไทยในการเข้าร่วมพิธีสมณภิเษก สมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ณมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับนครรัฐวาติกัน ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพและก็ร่วมแสดงความยินดีเป็นอย่างเป็นทางการในนามรัฐบาล และประชาชนชาวไทยซึ่งงานจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบ ถึง สิบสอง นาฬิกา ณ มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ส นครรัฐวาติกันซึ่งนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวณิชรัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงมหาดไทยได้เดินทางไปร่วมพิธี มิสซาสมาภิเษกสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ สิบสี่ ซึ่งเป็นชาวอเมริกันคนแรกนะครับซึ่งมี คณะบุคคลผู้นำทางศาสนาและผู้ศรัทธาจำนวนมากจากทั่วโลกเข้าร่วมเป็นประจักษ์พยานนะครับหลังจากนั้นท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็ได้เดินทางไปเยือนสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโรมสาธารณรัฐอิตาลีนะครับเพื่อเยี่ยมชมแล้วก็พูดคุย เยี่ยมชมสถานที่ภายในแล้วก็พูดคุยกับท่านเอกอัครราชทูตณกรุงโรมนะครับได้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องหลายเรื่องนะครับในความเป็นอยู่ของประชาชนชาวไทยรวมทั้งการหารือประเด็นที่สำคัญการส่งเสริมอาชีพให้แก่คนไทยในกรุงโรมนะครับซึ่งมีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องการเข้าสู่ตลาดแรงงานการใช้ภาษาอิตาลีนะครับทักษะยังไม่ดีพออันนี้ก็คือเป็นภารกิจซึ่งวันนี้ท่านรัฐมนตรีธีรรัตน์ก็ประชุมโดย video conference นะครับนั่นคือเป็นประเด็นที่ขออนุญาตที่จะแจ้งให้ทราบก่อนเข้าประชุม ต่อมาเป็นเรื่องของวาระสภาผู้แทนซึ่งมีเรื่องสำคัญก็คือว่าในการประชุมสภาผู้แทนที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับก็มีกฎหมายที่เป็นการประชุมวิสามัญนะครับเป็นการประชุมพิเศษถ้าสามัญคือการประชุมปกติซึ่งครั้งนี้นะครับจะมีกฎหมายที่สำคัญเข้า ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรหลายฉบับยกตัวอย่าง พระราชกำหนดการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่พศสองพันห้าร้อยสิบแปดอันนี้ขั้นตีเสนออันนี้สำคัญนะครับ เป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พระราชกำหนดการประกอบ สินทรัพย์ดิจิทัลนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีพระราชบัญญัติการรถไฟฟ้ามวลชนแห่งประเทศไทยฉบับที่พศ แล้วก็ที่สำคัญสุดคือร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายซึ่งจะพิจารณา สามวันนะครับจะมีการตั้งกรรมาธิการจำนวน จำนวนทั้งหมดเจ็ดสิบสองคนนะครับแล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีช่วยคมนาคมก็แจ้งว่าจะมีการลงมติ ในกฎหมายงบประมาณร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายในวันที่สามสิบเอ็ด สิบแปดนาฬิกาประมาณโดยประมาณนะครับ นอกจากนั้นก็ผมขออนุญาตวันนี้ทำหน้าที่แทนนะครับท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมกับท่านรองศศิการวรรณจันทร์ท่านรองอนุกูลพฤกษานุศักดิ์นะครับ ก็ขออนุญาตที่จะเริ่ม แถลงใน วาระที่ขออนุญาตเริ่มต้นที่ผมนะครับก็วันนี้มีวาระที่สำคัญอยู่หลายเรื่องนะครับ วันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบ ร่างกำหนดค่าธรรมเนียมของศูนย์ประเมินความรู้ความสามารถ ซึ่งเสนอโดยกระทรวงแรงงาน สาระสำคัญก็คือว่าพระราชบัญญัติส่งเสริม การพัฒนา ฝีมือแรงงานพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานฉบับที่สอง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ให้ผู้ปฏิบัติงานในอาชีพอันนี้สำคัญในตำแหน่งหรือลักษณะที่อาจเป็นอันตราย ต่อสาธารณะหรือต้องใช้ความรู้ความสามารถต้องได้รับหนังสือเรียกว่ารับรองความรู้ความสามารถจากศูนย์ประเมินความรู้กลางอันนี้เฉพาะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะฮะซึ่งปัจจุบันรัฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้กำหนดให้เป็นอาชีพที่ต้องได้รับหนังสือรับรองคืออาชีพช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์เฉพาะสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารซึ่งเป็นอาชีพที่เป็นอันตรายนะครับอาชีพที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะซึ่งต้องดำเนินการได้รับหนังสือรับรองว่าด้วยการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งหากไม่มีหนังสือตัวนี้ จะต้องถูกปรับเป็นเงินจำนวน ห้าพัน บาทนะครับซึ่งขณะนี้นะครับ ผู้ที่อยู่ในข่ายที่จะต้องมาทำใหม่ก็คือหนังสือออกไปแล้วหมดอายุไปแล้ว ห้าหมื่น คน แล้วก็ผู้ที่ปฏิบัติงานแต่ไม่เคยได้รับหนังสือประเมินความรู้ความสามารถนี่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย คนรวมทั้งหมดก็จะต้องมาขอหนังสือรับรอง หกหมื่นแปดพันห้าร้อย คนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาเดิมเนี่ยในการออกหนังสือรับรองเนี่ยคิดคนละ หนึ่งพัน บาท ครั้งนี้ลดมาเหลือหนึ่งร้อยบาทอันนี้ก็เป็นการเปิดโอกาสให้ คนที่ต้องการที่จะมีหนังสือรับรองนะครับได้รับประโยชน์ได้รับประโยชน์คือได้รับค่าธรรมเนียมลดลงซึ่งการที่ทาง กระทรวงแรงงานเสนอนี้เข้ามาจะทำให้ มีค่าเรียกว่าค่ารายได้ในลดลงแต่ประโยชน์ก็คือจะได้รับหนังสือรับรองให้คนที่เขาเป็นอาชีพที่อันตรายเนี่ยได้รับหนังสือรับรองและเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะครับ ถัดมานะครับเป็นเรื่องของคำตีได้ร่างได้อนุมัติร่างพระราชบัญญัติ แรงงานทางทะเล อันนี้เป็นเรื่องแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติแรงงานทางทะเลพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้ร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวนี้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็เป็นไปตามอนุสัญญาว่าด้วยแรงงานทางทะเลแล้วก็องค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ไอ แอล โอ เพราะเรานี่เป็นสมาชิก ไอ แอล โอ นะครับประเด็นที่สำคัญก็คือว่า กำหนดให้การจ้างแรงงาน ระหว่างเจ้าของเรือนะครับและก็คนประจำเรือเขาเรียกว่าคนประจำเรือภายใต้ บังคับกฎหมายว่าด้วยประกันสังคมกฎหมายว่าด้วยเงินทดแทน เพื่อให้คนประจำเรือเนี่ยนะครับได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานเจ็ดอย่าง นะครับหนึ่งสิทธิเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพและการป้องกัน โรคสิทธิการคลอดบุตรสิทธิ กรณีสงเคราะห์บุตรสิทธิกรณีชราภาพและสิทธิกรณีว่างงานซึ่งเดิมเนี่ยนะครับไม่มีอยู่ไม่มีสิทธิทั้งเจ็ดนี้มีเพียงสามกรณีนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็น เรื่องที่สำคัญแล้วก็คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบเพิ่มเติมนะครับในกฎหมายฉบับนี้ยังกำหนดไว้ว่า ห้ามเจ้าของเรือให้คนประจำเรือซึ่งมีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์เนี่ยทำงานในเวลากลางคืนเว้นแต่เป็นกรณีที่อบรม ฝึกอบรมที่ได้วางแผนล่วงหน้านะครับแล้วก็เป็นการกำหนดไว้ล่วงหน้าทำนองนั้นครับแล้วก็ได้แก้บทนิยาม การทำงานในเวลากลางคืนหมายความว่าการทำงานตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ไปถึง รุ่งเช้า หกจุดศูนย์ศูนย์ น ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น ซึ่งเดิมเนี่ยการกำหนดให้เวลาให้ทำงานเวลากลางคืนเริ่มต้นเที่ยงคืนสิ้นสุดตีห้า ศูนย์จุด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับก็แล้วก็ต้องมีระยะเวลาที่จะให้เรียกว่าให้การทำงานคืนต้องอย่างน้อยนี่เก้าชั่วโมงอันนี้ก็ถือว่าเป็นของกระทรวงแรงงานซึ่งคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบของผมมีทั้งหมดสองเรื่องครับเชิญท่านรองสถิการครับ
ขอบคุณค่ะท่านคารมค่ะ สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนที่รักทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชม พี่น้องประชาชนที่กำลังฟังอยู่ทางบ้านค่ะ ดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับท้องฟ้าที่ชุ่มฉ่ำนะคะ สายฝนค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีไปปฏิบัติภารกิจที่ประเทศมาเลเซีย เราก็ยังคงมีวาระที่น่าสนใจ แล้วก็อยากจะมาแถลงให้ทุกท่านได้ทราบกันนะคะ วันนี้ของดิฉันมีสองเรื่องหลักๆค่ะ ก็คือเรื่องของแผนด้านทรัพย์สินทางปัญญา และเรื่องของพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ค่ะ สำหรับเรื่องของแผนด้านทรัพย์สินทางปัญญานะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างแผนด้านทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างกรมทรัพย์สินทางปัญญากับสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐนะคะ ซึ่งเป็นก็เป็นร่างแผนงานค่ะ และก็ได้มีการมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รับทราบและดำเนินการตามแนวทางภายใต้แผนงานนี้ต่อไปค่ะ ซึ่งแผนงานนี้นะคะก็จะเน้นสิ่งที่ทางสหรัฐคิดว่าไทยควรจะปรับปรุงค่ะ หลังจากที่เราก็ได้ปรับปรุงมาเป็นระยะระยะนะคะ ร่างแผนงานดังกล่าวค่ะมีสาระสำคัญอยู่สี่เรื่องค่ะ ก็คือเรื่องลิขสิทธิ์ เรื่องเครื่องหมายการค้า เรื่องสิทธิบัตรและเภสัชภัณฑ์ และเรื่องการใช้สิทธิ์ค่ะ ในเรื่องของเรื่องแรกนะคะ เรื่องลิขสิทธิ์ค่ะ ให้มีการยกระดับการแก้ไขปัญหาและการละเมิดลิขสิทธิ์ออนไลน์ให้เจ้าของลิขสิทธิ์สามารถที่จะแจ้งให้เจ้าหน้าที่นำงานที่ละเมิดลิขสิทธิ์ออกจากระบบได้ค่ะ เรื่องที่สองนะคะ เป็นการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายเพื่อพัฒนาการป้องกันการหลบเลี่ยงมาตรการทางเทคโนโลยีให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ สามนะคะ เกี่ยวกับลิขสิทธิ์ค่ะ ให้มีการยกระดับหรือแก้ไขปรับปรุงกฎระเบียบเพื่อกำจัดช่องว่างที่อาจจะมีตามข้อยกเว้นของการคุ้มครองข้อมูลในการบริหารสิทธิ์ค่ะและข้อสี่เกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะคะ จะเป็นการแก้ไขปัญหาการใช้ซอฟต์แวร์ที่ไม่ได้รับอนุญาตค่ะ เรื่องที่สองค่ะ เรื่องเครื่องหมายการค้านะคะ จะเป็นเรื่องของการปรับปรุงกระบวนการจดทะเบียน เครื่องหมายการค้า โดยการแก้ไขปัญหางานจดทะเบียนที่ยังค้างๆอยู่ให้แล้วเสร็จสมบูรณ์ค่ะ เรื่องที่สามค่ะ เรื่องสิทธิบัตรและเภสัชภัณฑ์หรือว่ายานะคะ จะเป็นการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายสิทธิบัตรเป็นการสร้างระบบที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันการใช้ข้อมูลในเชิงพาณิชย์อย่างไม่เป็นธรรม เป็นการแก้ไขปัญหาคุณภาพการออกสิทธิบัตร และการแก้ปัญหางานค้างสะสม โดยเฉพาะเรื่องสิทธิบัตรในสาขาเภสัชภัณฑ์หรือว่ายาต่างๆค่ะ แล้วก็ข้อสี่สำหรับเรื่องของสิทธิบัตรนะคะ จะเป็นการใช้สัตยาบันหรือภาคยานุวัตรกรรมสารเจนีวาภายใต้ความตกลงกรุงเฮกว่าด้วยการจดทะเบียนการออกแบบผลิตภัณฑ์ระหว่างประเทศค่ะ เรื่องที่สี่ค่ะ การบังคับใช้สิทธิ์ค่ะ จะเป็นการแก้ไขให้ข้อมูลสถิติและข้อมูลอื่นๆอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพื่อแสดงให้เห็นความคืบหน้าในการป้องกันการปราบปราม การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา และให้มีมาตรการการใช้สิทธิ์ทางแพ่งที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งนี้นะคะก็รวมไปถึงการเร่งสอบสวนและเร่งดำเนินคดีทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆทั่วประเทศให้เรียบร้อย เช่นการแอบถ่ายภาพยนตร์ในโรงหนัง และการแก้ไขปัญหาละเมิดลิขสิทธิ์ออนไลน์ต่างๆค่ะ เรื่องที่สองค่ะเรื่องพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์นะคะจากเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาเราไปต่อกันเรื่องพระราชบัญญัติทางลิขสิทธิ์ซึ่งก็เกี่ยวเนื่องกันนะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์และ รับทราบแผนในการจัดทำกฎหมายลำดับรองกรอบระยะเวลากรอบสาระสำคัญต่างๆของกฎหมายลำดับรองที่ออกตามพระราชบัญญัติดังกล่าวค่ะ รวมถึงได้เห็นชอบการสมัครเข้าเป็นภาคีสนธิสัญญาว่าด้วยการแสดงและสิ่งบันทึกเสียงขององค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกหรือว่า ดับเบิลยู พี พี ที นะคะรวมถึงเสนอการเข้าเป็นภาคีสนธิสัญญาดังกล่าวให้รัฐสภาพิจารณาเห็นชอบตามมาตราหนึ่งเจ็ดแปดของรัฐธรรมนูญด้วยค่ะซึ่งก็หมายความว่าอนุมัติหลักการพรบลิขสิทธิ์แล้วรับทราบแผนการจัดทำกฎหมายลำดับรองลำดับรองเรียบร้อยแล้วก็สมัครเข้าเป็นภาคีสนธิสัญญานี้ด้วยเลยค่ะแล้วข้อสี่นะคะคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติให้ความเห็นชอบมอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศจัดทำเรื่องการสมัครเข้าเป็นภาคีสัญญาว่าด้วยการแสดงและสิ่งบันทึกเสียงของ ดับเบิลยู พี พี ที เมื่อรัฐสภาได้ให้ความเห็นชอบการเข้าเป็นภาคีและกระทรวงพาณิชย์ได้มีหนังสือแจ้งกับกระทรวงการต่างประเทศเรียบร้อยแล้วค่ะ สนธิสัญญาว่าด้วยการแสดงและสิ่งบันทึกเสียงขององค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกค่ะมีขึ้นก็เพื่อเป็นการพัฒนาและรักษาระดับความคุ้มครองสิทธิ์ของนักแสดงนะคะและผู้ผลิตสิ่งบันทึกเสียงของประเทศสมาชิกให้เป็นไปในรูปแบบเดียวกันอย่างมีประสิทธิภาพค่ะซึ่งประเด็นสำคัญนะคะก็จะเป็นประเด็นเรื่องสิทธิ์ต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นสิทธิทางเศรษฐกิจของนักแสดงสิทธิทางศีลธรรมของนักแสดงสิทธิของผู้ผลิตสิ่งบันทึกเสียงสิทธิในการได้รับค่าตอบแทนสำหรับการแพร่เสียงและการเผยแพร่ต่อสาธารณชนค่ะ โดยร่างพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์นี้นะคะเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะโดยมีสาระสำคัญเพื่อ ส่วนเพิ่มเติมไปเพื่อให้มีเนื้อหาสอดคล้องกับ ดับเบิลยู พี พี ที ดังที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ สาระสำคัญของพรบนี้ค่ะในส่วนของการแก้ไขเพิ่มเติมก็จะมีประมาณ เจ็ดแปด เรื่องนะคะจะขออนุญาตเล่าให้ฟังโดยสังเขปค่ะ หนึ่งก็จะเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมบทนิยามของคำว่าโสตทัศนวัสดุคำว่าภาพยนตร์และสิ่งบันทึกเสียงค่ะโดยเป็นการกำหนดให้งานเหล่านี้สามารถถูกบันทึกในรูปแบบหรือลักษณะใดก็ได้เพื่อให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วค่ะ สองนะคะการแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิทางศีลธรรมของผู้สร้างสรรค์และนักแสดงสิทธิทางศีลธรรมของผู้สร้างสรรค์และนักแสดงก็จะเป็นการคุ้มครองให้กับผู้สร้างสรรค์มีสิทธิ์ได้รับชื่อเสียงจากงานของตนเองค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมความภูมิใจในงานของตนเองและเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจแก่ผู้สร้างสรรค์งานต่างๆด้วยค่ะ ข้อสามค่ะการแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวของนักแสดงค่ะก็จะเป็นการกำหนดให้นักแสดงนะคะมีสิทธิ์ที่แต่เพียงผู้เดียวสำหรับการแสดงของตนที่ยังไม่ได้ถูกบันทึกไว้ค่ะนอกจากนี้นะคะในกรณีที่มีการบันทึกไว้แล้วนักแสดงก็มีสิทธิ์ในการทำซ้ำจำหน่ายต้นฉบับหรือสำเนานำไปเผยแพร่หรือให้เช่าต้นฉบับหรือสำเนาการแสดงที่มีการบันทึกไว้ได้เช่นกันค่ะ ข้อสี่ค่ะการแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิ์ในการได้รับค่าตอบแทนที่เป็นธรรมของนักแสดงค่ะกำหนดให้นักแสดงมีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนโดยตรงจากเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะในกรณีที่มีการนำสิ่งบันทึกเสียงของนักแสดงดังกล่าวไปใช้ในเชิงพาณิชย์หรือว่าไปเผยแพร่เพื่อการค้าต่างๆค่ะ ข้อห้าค่ะเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมเงื่อนไขการโอนสิทธิ์ของนักแสดงให้กับบุคคลอื่นนะคะซึ่งก็กำหนดให้นักแสดงสามารถโอนสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวของตนค่ะและสิทธิ์ในการกระทำต่างๆที่เกี่ยวกับการบันทึกการแสดงของตนทั้งหมดหรือบางส่วนซึ่งจะโอนโดยมีการกำหนดระยะเวลาก็ได้หรือจะเป็นการโอนตลอดระยะความคุ้มครองก็ได้แต่ถ้าไม่ได้มีการกำหนดระยะเวลาไว้นะคะในสัญญาก็จะให้ถือว่าการโอนนี้มีระยะครั้งละห้าปีค่ะ ข้อหกค่ะแก้ไขเพิ่มเติมอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการ ลิขสิทธิ์เพื่อให้คณะกรรมการลิขสิทธิ์สามารถกำหนดอัตราค่าตอบแทนที่เป็นธรรมของนักแสดงได้ค่ะ ข้อเจ็ดนะคะก็จะเป็นการเพิ่มบทบัญญัติเกี่ยวกับการทำลายของกลางในคดีแพ่งจากเดิมกฎหมายลิขสิทธิ์ในในปัจจุบันนะคะมีการกำหนดเกี่ยวกับการทำลายของกลางสำหรับคดีอาญาเท่านั้นค่ะและสุดท้ายนะคะข้อแปดเป็นการปรับปรุงบทลงโทษเพื่อให้ศาลสามารถใช้ดุลพินิจในการกำหนดอัตราโทษได้เพื่อให้สอดคล้องกับพฤติกรรมและความร้ายแรงของคดีค่ะและนี่ก็คือสองเรื่องทั้งหมดของดิฉันค่ะท่านคารมค่ะ
เชิญท่านรองนุกูลครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับ ทุกๆช่องทางและทุกแพลตฟอร์มนะครับผมอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ วันนี้เราก็มีหัวข้อสองเรื่องเช่นกันนะครับ มานำเสนอพี่น้องประชาชนนะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือที่เรียกกันว่ากระทรวง ดี อี นะครับ วันนี้มีการรับรองร่างถ้อยแถลงรัฐมนตรี องค์การโทรคมนาคมแห่งเอเชียและแปซิฟิกหรือถ้อยแถลงโตเกียวนะครับ ที่จะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ที่กรุงโตเกียวนะครับ ก็วันนี้ก็มีการเสนอให้ความเห็นชอบในร่างถ้อยแถลงครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอให้อนุมัติให้รัฐมนตรี ดี อี หรือผู้ที่รับมอบหมายผู้แทนนะครับ เป็นคนเดินทางไปรับรองตรงนี้ครับผม เนื้อหาสาระสำคัญนะครับ องค์การโทรคมนาคมแห่งเอเชียและแปซิฟิก หรือ Asia Pacific Telecommunity เอ พี ที ได้จัดตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศ ในการพัฒนาและการวางแผนนโยบายด้านการสื่อสารภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เช่นการบริการโทรคมนาคมในพื้นที่ห่างไกล ทั้งนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับ เอ ที พี มีประเทศสมาชิกรวมแล้วทั้งสิ้น สามสิบแปด ประเทศ จุดประสงค์หลักของการประชุมในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีการกำหนดวิสัยทัศน์ใหม่สำหรับระยะเวลาในการบริหารอีก ห้า ปีข้างหน้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีและดิจิทัลนะครับ รายละเอียดดังกล่าว ดังนี้ครับ ในด้านวิสัยทัศน์ครับ ก็จะเป็นการส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงผ่านเศรษฐกิจและสังคมเข้าสู่ระบบดิจิทัล และส่งเสริมอนาคตด้านดิจิทัลเพื่อเปิดรับและเชื่อมต่อกันอย่างครอบคลุมปลอดภัยและยั่งยืน รวมทั้งยังจะมีหัวข้อสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่ปลอดภัย ทนทานต่อภัยพิบัติและการเข้าถึงพื้นที่ห่างไกลและชนบท รวมทั้งส่งเสริมให้มีการเพิ่มปริมาณและการรับส่งข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตระหว่างประเทศ เพื่อให้มีการเชื่อมโยงและอย่างทั่วถึงในทุกภูมิภาค รวมทั้งยังมีการผลักดันความร่วมมือด้านคลื่นความถี่วิทยุในระดับนานาชาติ เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำหรับการจัดการคลื่นความถี่ต่างๆนะครับ มากกว่านั้นนะครับ ก็ยังมีการสนับสนุนและวิจัยพัฒนาด้านเทคโนโลยีอีกในหลายๆด้าน รวมทั้งโครงสร้างพื้นฐานเพื่อธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่ จะช่วยผู้ประกอบการให้สามารถพัฒนาเทคโนโลยีด้านวัฒนนวัตกรรมและการบริการต่างๆได้ และสุดท้ายนะครับ เป็นการส่งเสริมการรับประกันความปลอดภัย ความน่าเชื่อถือและความมั่นคงของเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ รวมทั้งมีการเพิ่มนโยบายระเบียบและข้อบังคับที่ครอบคลุมข้อมูลเพื่อปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลทางด้านออนไลน์ รวมทั้งสนับสนุนแผนยุทธศาสตร์ต่างๆ เพื่อปกป้องผู้ใช้งานจากภัยสังคมออนไลน์ สุดท้ายนะครับ กระทรวง ดี อี ได้ชี้แจงว่าร่างถ้อยแถลงโตเกียวฉบับนี้เป็นการสนับสนุนให้ภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก เปลี่ยนผ่านเข้าสู่ระบบดิจิทัลได้อย่างยั่งยืนและปลอดภัย ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยคนไทยในการทำงานร่วมกันกับสมาชิก เอ พี ที รวมถึงภาครัฐและภาคเอกชน สถาบันวิชาการและผู้มีส่วนได้เสียทั้งสิ้น เป็นการยกระดับและการพัฒนาด้านดิจิทัลของไทยอย่างครอบคลุมและยั่งยืนนะครับ นี่ก็เป็นประเด็นหัวข้อสำคัญเรื่องแรกนะครับ เป็นถ้อยแถลงที่สำคัญของกระทรวงดิจิทัล ต่อไปนะครับ เรื่องที่สองนะครับ วันนี้กระทรวงพาณิชย์ครับก็เสนอร่างนะครับ แถลงการการประชุมรัฐมนตรีกลุ่มเคนครั้งที่ สี่สิบสี่ ที่จะจัดขึ้นณวันที่ สอง มิถุนายนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กรุงปารีสเช่นกันนะครับ วันนี้กระทรวงพาณิชย์ก็ขอความเห็นชอบต่อคณะครม.นะครับ ถึงถ้อยแถลงในครั้งนี้ และก็ขออนุมัติให้รัฐมนตรีพาณิชย์หรือผู้แทนที่ได้รับมอบหมายจะเป็นคนรับรองร่างแถลงดังต่อไปนะครับ สาระสำคัญของการประชุมในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นการประชุมร่วมระหว่างรัฐมนตรีกลุ่มเคนนะครับ ที่มีความสำคัญในระดับเวทีที่สร้างสรรค์สนับสนุนทางการเมือง และเพื่อสร้างระบบ การค้าสินค้าเกษตรโลกให้เป็นไปตามอย่างเสรีและเป็นธรรม ผ่านการปฏิรูปการค้าสินค้าเกษตรภายใต้ ดับเบิลยู ที โอ รวมทั้งกลุ่มของประเทศผู้ส่งออกสินค้าเกษตรเป็นหลักจำนวน ยี่สิบ ประเทศสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนตินา ออสเตรเลีย บราซิล แคนาดา ชิลี โคลัมเบีย คอสตาริกา และอีกมากมายนะครับ สาระสำคัญของร่างแถลงครั้งนี้นะครับ หนึ่งนะครับ เราจะเน้นไปถึงความสำคัญของระบบการค้าพหุภาคี ที่ยึดกฎเกณฑ์ทางการค้าเป็นพื้นฐานสำคัญ และให้ความสำคัญต่อการปฏิบัติตามเกณฑ์ทางการค้าของ ดับเบิลยู ที โอ สอง นะครับ จะเป็นการเสริมสร้างความเป็นธรรมและการยกระดับความสามารถในการแข่งขันทางด้านการสินค้าเกษตร รวมถึงสร้างความคืบหน้าในประเด็นสำคัญ และ สาม จะเป็นการลดการอุดหนุนการค้าที่บิดเบือนนะครับ ที่มีการเอาเปรียบในการยกระดับความสามารถการแข่งขันของสินค้าเกษตรให้มากขึ้น รวมทั้งเรียกร้องให้สมาชิก ดับเบิลยู ที โอ ทั้งหมดได้ดำเนินการปฏิรูปเพื่อให้เกิดระบบการค้าสินค้าเกษตรที่ยุติธรรมและเท่าเทียม สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นมีการแสดงถึงความกังวลนะครับ เกี่ยวกับความท้าทายทางด้านสิ่งแวดล้อมที่ทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ โดยเน้นย้ำว่าเกษตรกรรมที่ยั่งยืนที่มีประสิทธิภาพและมีความยืดหยุ่น มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร การพัฒนาและการรักษาสิ่งแวดล้อม จึงเน้นย้ำถึงความสำคัญของการร่วมมือระหว่างประเทศในนวัตกรรมทางการเกษตรในครั้งนี้ และก็เร่งเป็นปัจจัยในการส่งเสริมระบบการเกษตรที่ยั่งยืน นี่ก็เป็นสองร่างแถลงครับ
ครับขอบคุณท่านรองอนุกูลนะครับปรึกษานุศักดิ์นะครับก็ทั้งหมดเป็นเพียงบางเรื่องที่หยิบมาในวาระการประชุม
ท่านรองครับ
ยี่สิบสาม วาระครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ได้แถลงหยิบมาบางประเด็นท่านสื่อมวลชนมีคำถามในส่วนที่แถลงอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ครับถ้าไม่มีนะครับผมวันนี้คารมพลพรกลางครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมกับท่านรองศาสตราจารย์พฤกษาไอวัฒนจันทร์นะครับท่านอนุกูลพฤกษานุศักดิ์นะครับก็ขออนุญาตจบการ แถลงผลการประชุมรัฐมนตรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ